ให้หนูตัวนึงดีครับ
หนูครับหนูครับนี่
โอ้หนู
ลุงเด้อ
โอ้โหนี่ครับได้หนูพร้อมนะครับรถเกี่ยว
หนูนะ
หนูนา ออมพอดีนะครับข
โซ่โซ่
ว
สองตัว
<laughs> สองตัว นี่ครับมาจากรถเกี่ยวครับ
เอาตัวเล็ก
ครับเรามาดูรถเกี่ยวข้าวนะครับวันนี้ พี่มาจากไหนนะครับ
นครปฐมครับบางเลน
นครปฐมบางเลนอ๋อครับวันนี้ รถคันนี้มันกี่แรงครับเนี่ย
เครื่องนี่แหละ
เครื่อง
เครื่อง235
ครับ
เทอร์โบ
235เทอร์โบวันหนึ่งก็ได้กี่ไร่ครับเนี่ย
มันแล้วแต่สภาพงาน
ครับ
ถ้าอย่างที่นี่วันละ30ก็ผมจะกินแล้วข้าวใหญ่
ครับ ปีหนึ่งก็มาครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
ปีละหนึ่งครั้งครับที่อีสาน
ผ่านนายหน้า
นะครับ
ครับ เมื่อกี้อะไรนะครับน้ำมันมันตันใช่ไหมครับ
น้ำมันตัน
อ๋อ
ไล่น้ำมัน
นี่ครับ เมื่อกี้เห็นพี่เขา ทำน้ำมันมันตันนะครับ ไล่น้ำมันอยู่ เราจะรีวิว รถเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวตอนนี้ก็ กี่โมงแหละ จะ4 โมงแล้วนะครับ เพิ่งได้ยังไม่ถึงอุ้มนะครับ ผัด มาจาก คนขับมาจากนครปฐมนะครับมาจากบางเลน ว่างั้น นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับไร่นี้ ผ่านนายหน้านะครับนายหน้าคนอีสานของเรานี่ครับ เราดูกันยาวๆไปครับ เกี่ยวข้าวล้มของภาคอีสานนะครับ
นี่ค่ายผู้จัดการเรา
ครับ <laughs> บรรยากาศตอนเช้าแดดลำไรลำไรก็ไม่ลำไรเท่าไหร่ครับมันก็ถือว่าเยอะอยู่ แดดออกเยอะอยู่ประมาณ 10 โมงเช้าแล้ว นะครับ ไปแล้วครับ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยไทยอินเตอร์อะไร ไปแล้วครับ กล้องก็จะสั่นๆนิดนึงนะครับ นี้เป็นเกี่ยวข้าวนาปีของทางภาคอีสานนะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ส่วนรถก็จะเป็นรถของทางภาคกลางที่มา หากินกันแถวภาคอีสานกันเลยนะครับ ลงคันแทนาไปแล้วครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ ทางภาคอีสาน ไปครับลงหัวหน้าใหม่แล้วครับ เริ่มนะครับ ก็ว่าจะสัมภาษณ์คนขับรถก็ ยังไม่มีโอกาสนะครับ ก็ดูยาวๆกันไปครับ ลักษณะการเกี่ยวข้าวล้ม มาเกี่ยวที่ภาคอีสานนี่น่าจะไร่ละ800 บาทนะครับ ไร่ละ800 บาทวันหนึ่งก็น่าจะได้ประมาณ 30-40 ไร่ ว่าแล้วแต่สภาพรถด้วยนะครับรถจะ แรง รถจะติดรถจะเสียหายอะไรหรือเปล่า ถ้ามีการซ่อมก็วันวันหนึ่งก็น่าจะได้ประมาณนี้ครับ 30-40 ไร่ ก็ถือว่าโอเคนะครับ มาเกี่ยวที่ภาคอีสาน ถ้าเกี่ยวที่ภาคกลางก็ ค่าเกี่ยวต่อไร่ก็คงจะไม่แพงเท่านี้นะครับ นี่ก็หักค่านายหน้าหักค่าน้ำมันหักค่าอะไรแล้วก็ น่าจะเหลือไร่ละประมาณ600นะครับประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถามพี่เขานะครับ ว่าเป็นรถมือสองหรือรถมือแรกนะครับ ใช้งานมากี่ปีแล้ว ดูกันยาวๆไปครับ
มันถ้าได้ฮอดแม่รถแหม บ่ รถมันอยู่บ้านสะอาดอยู่มันค่าห้างมันก็สอมขึ้นเป็นไหนบุ เออ บ่ เออ เออ
งั้นไหนเราไปไหน
ว่ายังหน้าโคก
ทางหน้าโคก
ว่าเบิดและล่ะทั้งหญ้าทั้งหยัง
อัดคลิป
อยู่หั่น
อัดคลิปไปลง YouTube
ว่าแต่ใส่กุ้ง
โทรศัพท์ เอาให้สมบัติ
ใกล้ไปเกี่ยวให้แล้วแน่ว่า
ให้นี่ไม่หนูแท้เลย
จำนาเขาบ่ได้เลยสมบัติเขาขี่มอไซค์คัน ลอยใหญ่เห็นบ่
บ่ที่ถ้าเด็ก
คันใหญ่
ไปยังบ่เรา
กูย้านบ่เฮ็ดให้กูนะกูย้านหนีปากูไปเลยแหม
เอ้ยอยู่ใกล้ๆกันเขายังเขาเอาเบิดเขาไปเก็บงานโดยตรงเนาะซุ่มเนาะ เขาหาเก็บงานเด้
ปีกายก็ซุมนี้หลายเกี่ยวข่อยบ่แม่นติ
บ่
โอ้ปีก่อนนั่น
ซุ่มนี่มันจะมาบ่เคยมา
ปีก่อนแหมมึงก็มา
มาอยู่แต่ว่ามันซุ่มบ่มันบักคันนี่
ปีกายบ่ได้เกี่ยวเขาได้เกี่ยวก่อน
ก่อน ตายบ่เกี่ยว สูงนิสัย
<coughs> มาแล้วครับ เก็บงาน
เอาอันหน้าอันเกิดที่ไม่ได้เกี่ยวด้วยเนาะ
ข้าง คันแทนาก่อนนะครับ มุมนา
เออ
ลักษณะการเกี่ยวข้าว ต้องเก็บด้านข้างก่อนนะครับ
เอากูจะมาเกี่ยวยังสู้เขาไปกันด้วยกับกูสองขั้นไง กูมาเกี่ยวกับข้าวกูเนี่ย
แล้วแต่สไตล์นะครับ
มึงอยู่กับสูตัวผู้สร้างมันไปแขนก็ไป ว่าเก็บให้มันเบิดรวดบัดอัน ของกัน การของ ไม่น้อย
การเก็บเกี่ยวข้าวเกี่ยวมุมนาก่อนนะครับ
ไปหน้า
แล้วก็เข้ามุม
ไม่ใช่สาม ห้า เอากับมันไม่ได้หน่อย
ไม่ได้เดินไปดูใกล้ๆนะครับก็ดูไกลๆเอาแล้วกันครับ เพราะว่า เดินไม่ได้ <laughs> แทนารกนะครับ ดูกันยาวๆครับดูกันไปนะครับว่าลักษณะการเกี่ยวข้าวนั้นเกี่ยวกันแบบไหนนะที่นาภาคอีสานเนี่ยข้าวล้มนิดนึงนะฮะ
ไปเลยว่า เกี่ยวมายัง เดี๋ยวโง่ตัดไม้ก็ไว้เลย โง่ เดี๋ยวเขาด่าขาด ไม่ต้องว่าเดี๋ยวรถนี้ได้อยู่กับรถว่ารถ
เดี๋ยวผมเดินตามไปก่อนดีกว่าครับ
งานมันหลายอยู่แล้วจะมึงงาน
ก็ ลักษณะทางไร่ทางแปลงนาของภาคอีสานมันก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็ เกี่ยวก็ค่อนข้างที่จะเสร็จไว ไม่เหมือนแถวภาคกลางนะครับ เพราะว่ามันต้องทำนาลักษณะแปลงเล็กเพื่อกักเก็บน้ำ นี่คือการเก็บเกี่ยวผลผลิตประจำปี นะของทางภาคอีสาน คนขับก็มาจากบางเลนนครปฐม รถก็ของภาคกลางนะครับ โรลเลอร์ก็10 ตัวนะครับ แคเรีย2 ตัว โรลเลอร์ตัวเดินนะครับตัวเดิน10 ตัว ได้ข่าวว่าเมื่อคืนนี้จอดเสียอยู่นะครับก็เลยซ่อมมาแล้ว ซ่อมเสร็จแล้วก็มาลงนาต่อตอนเช้าเลยนะครับ เป็นเวลา 10 โมง 10 โมงนิดๆนะครับ 10 โมง 10 นาที ก็เริ่มเกี่ยวประมาณ 2 โมงกว่าเกือบ 3 โมงนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง นาก็ราวๆเกือบๆ 5 ไร่นะฮะ ไร่ละ800 บาท 8 5 40 ฮะ 4,000 บาท ก็ถือว่า แต่ว่าแพงไหมก็เห็นเขาเกี่ยวราคานี้กันมาประจำนะครับสำหรับรถเกี่ยวที่ เขามาที่ภาคอีสาน หรือรถเกี่ยวภาคอีสานเองก็ตามนะครับ ถ้าเป็นข้าวนาปังนี่ เกี่ยว600 บาท นะครับ ส่วนข้าวดอคือข้าวที่เก็บเกี่ยวก่อนข้าวนาปีนะครับก็จะ700 บาท ส่วนนาปีถ้าข้าวล้มแบบนี้800 บาทครับ ก็ไหลลื่นไหลลื่นเลยทีเดียวนะครับ สำหรับตัวหัวเกี่ยวแล้วก็ตัวดัน ไปเรื่อยๆครับวิ่งเบาๆครับวิ่งเรื่อยๆเบาๆเพราะว่าข้าวล้ม รถดูท่าทางก็น่าจะ อายุก็อานามก็น่าจะหลายปีแล้วนะครับ ดูลักษณะท่าทางไม่ต่ำกว่า 6-7 ปีแน่ๆครับรถคันนี้ นี่แหละครับวิถีชีวิตของ ชาวภาคอีสานแต่ก่อนนะฮะจะเกี่ยวมือ แล้วก็ตากข้าวไว้ตามทุ่งนาเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะมัดเป็นมัดเป็นมัดนะครับ แล้วก็เอาไปเกี่ยวไปใส่ที่รถสีนะครับรถสีข้าวแต่ทุกวันนี้ รถสีข้าวก็น้อยลงไปแล้วนะครับ แล้วก็คนเกี่ยวข้าวนี่ก็หายากนะครับ ค่าแรงเกี่ยวข้าววันหนึ่งก็320 340 บาท นะครับ ไหนจะเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำอีกก็คงไม่คุ้มค่านะครับ ประกอบกับรถเกี่ยวข้าวที่มาจากภาคกลาง หรือรถเกี่ยวข้าวในภาคอีสานทุกวันนี้ก็มีมากแล้วนะครับ จำเป็นที่ต้องเอารถเกี่ยวข้าว นะครับ เพราะว่าเกี่ยวเสร็จแล้วก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ก็แล้วแต่เจ้าของนาจะมีสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ บางทีอาจจะเป็นM100 อาจจะเป็นสปอนเซอร์หรืออาจจะเป็น สุราปลาปิ้งนิดนึงนะฮะให้กับ เจ้าของรถนะครับหรือให้กับคนเกี่ยว เกี่ยวเสร็จก็ เอาขึ้นรถไปตากแดดนะครับ สำหรับข้าวราคาปีนี้ก็ราคา ข้าวที่ไม่มีความชื้นหรือข้าวที่ตากแล้วก็10 บาท ก็ถือว่าข้าวถูกนะครับ โอ้โหฟางกระจุยกระจายเลยครับ ข้าวราคาถูกนะครับรัฐบาลก็ ไม่รู้ยังไงช่วยเหลือกันหน่อยนะ ถ้าข้าวราคาดีๆชาวนาไทยก็คงร่ำรวยกันแล้วนะครับ แต่เนี่ยลงทุนกันเยอะนะฮะลงทุนเยอะไหนจะค่ารถไถค่า ปุ๋ย ค่ายา ถ้า ไม่เอาไปขายก็เอาไว้กินเองดีกว่านะครับจะคุ้มกว่าแต่ถ้าทำขายผมว่า ก็รู้สึกว่าไม่คุ้มค่าเท่าไหร่นะครับ หักลบกบหนี้หักค่ารถเกี่ยวหักค่าข้าวค่า ปุ๋ยออกไปแล้วหักค่ายาค่าปุ๋ยไปแล้วก็เหลือน้อยนะฮะ คนทำนาน้ำตาร่วงเลยนะครับ เก็บผลผลิตแต่ละทีก็หวังที่จะมีเงินมีทองนะฮะ เพื่อไว้ในใช้จ่ายในครอบครัว มาได้ยินราคาข้าว ราคาถูกแบบนี้น้ำตาร่วงเลยนะฮะ ดูข่าวไปเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ย ก็ยิงกันตายนะฮะ น่าสลดหดหู่หัวใจนะฮะ มีข่าวว่ายิงกดราคาข้าวกัน ไม่รู้ยังไงนะฮะ นี่แหละครับหัวอกชาวนา วันไหนปีไหนที่ ฝนฟ้าไม่ดี ข้าวก็ไม่ได้ผล ได้น้อยน้ำไม่ดี ก็ไว้พอแค่ได้กินนะครับ ก็ยังดีนะครับเกษตรกร ที่มีนาเป็นของตัวเอง ไม่ได้ไปเช่าเขาทำนะครับ แต่ถ้าเกิดไปเช่าเขาทำนี่ก็ หักค่าเช่าค่าอะไรแล้วคงไม่เหลืออะไรครับ แต่เช่าแล้ว เอามาทำเป็น มีข้าวกินไว้ในครัวเรือนเอามากินในครัวเรือนเนี่ยไม่ขายนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับนี่ เหลือ ตอนกลางของนา นะฮะ เหลือตอนกลางเก็บงานอีกประมาณ3 รอบมั้งนี่ น่าจะอีก3 รอบนะครับ แต่ก่อนนี่ ที่มีรถเกี่ยวข้าวใหม่ๆนะครับ ชาวนาภาคอีสานนี่ ไม่ค่อยนิยมเอานะฮะเพราะว่า คนก็ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนาะไม่รู้จักว่า มันเป็นยังไง กลัวข้าวหล่นเสียหายนะครับได้ยินว่าข้าวหล่นเสียหายไม่เอาอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ไล่ๆดูไปราวๆ10 กว่าปีนะฮะประมาณ10 กว่าปี ที่รถเกี่ยว ยังไม่แพร่หลายขนาดนี้คนก็นิยมเกี่ยวมือกันอยู่ แต่ทุกวันนี้ วิ่งหัวหมุนหัวชนกันเลยนะครับ แย่งรถเกี่ยวกันต่อคิวกัน จนข้าวนี่แทบจะหล่นพื้นกันหมดแล้วร่วงจากรวงกันหมดแล้ว แถวบ้านเขาเรียกข้าวขอบนะครับ ขอบหมดแล้ว เพราะว่ารอรถเกี่ยว ใช้คนเกี่ยวเองก็ ช้าอยู่นะครับ แต่ว่าหายากนะครับแรงงานคนทุกวันนี้ ก็อาศัยพึ่งพารถเกี่ยวข้าวนี่แหละครับ เสร็จไว แต่เสียเวลาตากนิดนึงแต่ถ้าเป็นข้าวเกี่ยวจะไม่ได้ตาก ไม่ได้เอาไปตากไว้อีกนะครับเพราะว่าตากไปแล้วตากไว้แล้วในทุ่งนา พอตากเสร็จแล้วนี่ก็เอาไปสีที่รถสีนะครับก็บรรจุกระสอบขึ้นเล้าเลยนะครับ คือมันแห้งไปแล้ว แต่เนี่ยถ้าเกี่ยว รถเกี่ยวนะครับก็ต้องเอาไปตากอีกประมาณ 3-4 แดดถ้าแดดดีๆนะฮะ 3-4 แดด ก็แห้งแล้วล่ะ เราขึ้นเล้าขึ้นยุ้งฉางได้สบายแล้ว ว่าจะ วิ่งลงไปหาไล่หนู กับรถเกี่ยวหน่อยก็ไม่ไปหรอกครับ ดูท่าทางแล้วก็ไม่เห็นหนูวิ่งสักตัวเลย น่าจะอีก2 รอบนะครับ2 รอบก็จะเสร็จ ข้าวก็กำลังเต็มอุ้มพอดีนะครับ อุ้มนี้ก็น่าจะราวๆ2 ตัน มองดูแล้วน่าจะ2 ตันนะ นั่นเป็นนายหน้านะครับนายหน้า คนที่อยู่ตรงนั้นเป็นนายหน้านะครับ ตรงหน้ารถเกี่ยว แกก็มาหาหนูหาอะไรไปตามรถเกี่ยวด้วยนะ การเกี่ยวทีต้องถามเจ้าของนาก่อนนะครับ ว่ามีตอหรือเปล่า ถ้ามีตอซวยแน่ครับ เจ้าของนาจะปรับตอละ10,000 บาทเลยนะครับ ถ้าชนตอมานี่ก็คือ ตัวเกี่ยวชุดเกี่ยวชุดข้างหน้าก็คือเสียหายเลยนะครับ ใบมีดนะจะใบมีดนะจะตัว เกาะข้าว พังเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ อีกรอบเดียว เดี๋ยวไปดูตอนที่เอาขึ้นรถกันก่อนดีกว่าครับ ไปแล้วครับปล่อยไปก่อน